สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกๆท่าน เรื่องราวของผม ต้องขอเตือนเอาไว้ก่อนเลยนะครับ ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวที่น่ากลัว แล้วก็มีความรุนแรง ที่อาจจะส่งผลถึงความไม่สบายใจ แล้วก็จิตใจของคุณผู้ฟังได้นะครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมด มันก็เป็นสิ่งที่ผมเห็นมากับตา ในช่วงกลางดึกของค่ำคืนหนึ่ง ซึ่งผมก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน รับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เอาเป็นว่า ผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เมื่อหลายปีก่อน สมัยที่ผมอยู่ในชั้นมัธยมปลาย ในช่วงปิดเทอมของมัธยมชั้นปีที่ 5 ผมก็ได้ไปพักผ่อน อยู่ที่บ้านของย่าของผม ที่อยู่ที่ต่างจังหวัด บ้านย่าของผม ก็อยู่ที่จังหวัดแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในแถบจังหวัดทางภาคใต้ ซึ่งก็เป็นบ้านที่ผมคุ้นชิน และในช่วงเด็กๆพ่อกับแม่ ก็เคยพาผมไปที่นั่นอยู่หลายครั้ง แต่ในช่วงปิดเทอมนั้น ผมก็นั่งรถลงไปแค่คนเดียวครับ โดยที่ย่าของผมก็ดีใจ แล้วก็คอยต้อนรับผมเป็นอย่างดี ซึ่งในละแวกบ้านย่าของผมนั้น แม้มันจะเริ่มเจริญ แต่มันก็อยู่นอกตัวเมือง แล้วก็ค่อนข้างห่างไกล ทำให้ในหลายๆครั้ง ผมก็รู้สึกหลอน แล้วก็เสียวสันหลังอย่างบอกไม่ถูก แต่ด้วยความที่ผม ก็เคยอยู่มาหลายครั้ง ตั้งแต่ตอนที่ผมยังเด็ก ก็เลยทำให้ผมพอมีเพื่อนอยู่บ้าง เป็นจำนวน 4-5 คน ที่สนิทกับผม แล้วก็ชอบพาผมไปเที่ยวเล่น ในหลายๆครั้งที่ผมมา และในตอนนั้นก็เช่นเดียวกันครับ ในแต่ละวันที่ผ่านไปของผม มันก็ทำให้เด็กกรุงเทพอย่างผม รู้สึกสนุกมากจริงๆ กับการที่มีเพื่อนมันๆ เที่ยวเล่นผจญภัย แล้วก็ไปไหนไปกัน ด้วยรถมอเตอร์ไซค์ โดยที่ไม่มีขอบเขตอยู่แบบนั้น จนกระทั่งในวันหนึ่ง ที่ผมก็อยู่มาได้2 สัปดาห์ เพื่อนๆมันก็ชวนกันว่า ในกลางดึกของสักคืนหนึ่ง ก็อยากจะชวนกันไปหาหนูนา โดยที่มันก็เห็นตาส่ง คนสติไม่ดีที่อยู่ท้ายตลาด ก็เข้าไปยิงหนูนา แล้วก็หามาได้หลายกิโล ในตอนนั้น พวกเราก็ตื่นเต้นกันครับ แล้วเพื่อนมันก็บอกอีกว่า นาที่จะส่งเข้าไปหา ก็ต้องขี่รถลงไปทางใต้ แล้วก็เลี้ยวไปทางข้างนาของตาเลาะ แล้วก็เข้าไปอีกประมาณ5 กิโล ก็จะเจอกับทุ่งนา ที่ตาส่งแกเข้าไป เฮ้ย ตรงนั้นมันข้างป่าต้นตาลไม่ใช่เหรอ พ่อข้าบอกไม่ให้ไป อยู่ๆเพื่อนของผมคนหนึ่ง มันก็พูดขึ้นมาครับ และนั่นก็เป็นครั้งแรก ที่ผมได้ยินคำว่าป่าต้นตาล โดยที่เพื่อนมันก็บอกอีกว่า เขาว่ากันว่าที่ตรงนั้น มันเป็นป่าที่น่ากลัว แล้วพวกผู้ใหญ่ ก็ไม่อยากให้พวกเรา เข้าไปยุ่งแถวๆนั้น แต่หลังจากที่ได้ฟังแบบนั้น พวกเพื่อนๆก็หัวเราะกันครับ เพราะด้วยความที่เป็นเด็กต่างจังหวัด มันก็ไม่ค่อยกลัว แล้วพวกมันก็เลยคุยกันว่า ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้น ก็จะอยู่แต่ในทุ่งนา แล้วก็หาแต่เพียงหนูนา โดยไม่ยุ่งกับป่าต้นตาล จนเวลาก็ผ่านไป ก็ถึงวันที่พวกเราจะไปกันครับ โดยที่ผมก็เห็นพวกมัน ก็เตรียมข้าวของอุปกรณ์หลายอย่าง ทั้งไฟฉายติดหัว หนังสติ๊ก ฉมวกปลายแหลม เบ็ดไม้ที่คล้องเป็นห่วง แล้วก็อุปกรณ์จักสาน ที่ใช้สำหรับใส่หนูนา ผมก็ซ้อนรถของพวกมันไปครับ โดยที่ผมก็ซ้อนไปกับรถของไอ้หนึ่ง แล้วมันก็ขับตามๆกันไป ซึ่งพวกมันก็ขับลงไปทางใต้ แล้วก็เลี้ยวข้างนาของตาเลาะ ซึ่งมันก็มืดมากเลยนะครับ นอกจากทางแคบๆที่ไฟรถส่องถึง แต่สิ่งรอบข้างตัวเอง ผมก็มองแทบไม่เห็นอะไรทางนั้น จนเมื่อพวกเราขับรถไปถึง พวกเราก็ถืออุปกรณ์ต่างๆแล้วก็เดินเท้าต่อกันเข้าไป ซึ่งก็เป็นระยะทางประมาณ100 เมตร ที่ผมก็รู้สึกว่า ผมก็ขนลุกมากเลยครับ ผมไม่เคยมาที่แบบนี้ แล้วผมก็ต้องพยายามเดิน แบบไม่ให้คลาดสายตา ซึ่งผมก็ลองคิดเล่นๆว่า ถ้าหากปล่อยผมเอาไว้ ผมก็คงจะต้องหลงทาง แล้วก็ไม่มีวันกลับออกไปได้อีก จนเมื่อพวกเราเดินมาถึงทุ่งนา ผมก็เห็นเป็นทุ่งนาโล่งๆ แล้วก็น้ำแห้งสนิท ซึ่งถ้าหากผมเข้าใจไม่ผิด มันก็น่าจะเป็นนาที่เกี่ยวข้าวไปแล้ว แล้วก็เหลือเป็นพวกกองฟาง แล้วก็ต่อข้าวเหลืองๆ ที่รอไถเพื่อทำนาในรอบถัดไป และคุณผู้ฟังครับ เมื่อผมเดินเข้าไปถึง ผมก็เห็นสิ่งที่อยู่ด้านข้าง ผมก็เข้าใจได้ถึงความน่ากลัว และมันก็ทำให้ผมขนลุก เมื่อผมได้เห็นสิ่งที่เพื่อนของผมพูดถึง ซึ่งมันก็คือป่าต้นตาล ที่อยู่ข้างๆกับทุ่งนาแห่งนั้น แต่แม้มันจะอยู่ใกล้กว่าที่ผมคิด แต่เพื่อนๆมันก็ไม่สนใจครับ แล้วมันก็พูดแต่เพียงว่า ให้พวกเราทั้ง 5-6 คน ก็อยู่แต่ในทุ่งนา แล้วก็ห้ามไปไหนทั้งนั้น ในตอนนั้น เพื่อนมันก็แจกอุปกรณ์กันครับ โดยที่มันก็มีไฟฉายติดหัวกันคนละอัน แต่ทว่ามันก็กลับลืมหยิบมาเผื่อ แล้วก็ส่งเพียงแค่ไฟฉายธรรมดา มาให้กับผม ผมก็รับเอาไฟฉายนั้นมาครับ แล้วก็หยิบไม้ไผ่มาอันหนึ่ง โดยที่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะผมก็ไม่ได้กะมาหาหนูจริงจัง เพียงแค่อยากมาสนุก แล้วก็เล่นกับพวกมันก็เท่านั้น ตอนนั้นมันก็สนุกมากเลยครับ ผมก็เห็นเพื่อนช่วยกันไล่ต้อนหนูนา บางคนก็แทงด้วยฉมวก บางคนก็ยิงด้วยหนังสติ๊ก บางคนก็เอามือไล่จับ บางคนก็ใช้ห่วง ส่วนตัวของผมเอง ก็เอาแต่เพียงวิ่งไล่หนูนา ไปหาพวกมันก็เท่านั้น จนเวลาก็ผ่านไปครับ มันก็เริ่มจับได้บ้างไม่ได้บ้าง จนเพื่อนๆมันก็เริ่มเดินแยกกัน แล้วผมก็สังเกตได้ว่า มันก็เดินแยกกันไปคนละมุม จากความสนุกที่ครื้นเครง มันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นความจริงจัง ที่ต่างคนต่างก็พยายาม ที่จะจับหนูให้ได้ด้วยตนเอง และถึงตอนนั้น ผมก็อยากจะลองบ้างครับ ผมก็เลยพยายามก้มหน้าก้มตา แล้วก็ส่องไฟหาหนูทั่วๆไป แต่คุณผู้ฟังครับ ในขณะที่ผมพยายามก้มหน้าหาหนู ที่ไม่รู้ว่านานสักเท่าไหร่ ผมก็รู้สึกว่า หางตาของผม มันก็เหลือบไปเห็นเพื่อนคนหนึ่ง ที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินกำลังก้าวขาเดิน ขึ้นไปที่เกาะคันนา แล้วก็กำลังจะเดิน เข้าไปที่ป่าต้นตาลแห่งนั้น ผมก็ตกใจครับ ที่ผมเห็นไอ้หนึ่ง ที่เป็นคนขับรถให้ผมซ้อนมา กำลังจะเดินเข้าไปในป่าต้นตาล โดยที่มือขวาถือฉมวก มือซ้ายถือที่ใส่หนูนา จนทำให้ผมเอง ก็ต้องร้องตะโกนเรียกมัน เฮ้ย ไอ้หนึ่ง จะไปไหน แต่หลังจากที่ผมเรียกมัน มันก็เหมือนกับไม่ได้ยินครับ จนทำให้ผมเอง ที่กำลังรู้สึกตกใจ ก็เลยหันกลับไปหาเพื่อนๆทุกคน แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมหันกลับมา ผมก็แทบไม่อยากเชื่อสายตา ว่าผมเห็นเพียงแต่ความมืดทั้งหมด มันไม่มีไฟฉายจากหัวแม้แต่ดวงเดียว ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆทุกคน เดินเข้าไปหาหนูนาอยู่ที่ไหน และเพื่อนๆทุกคน หายไปจากที่ตรงนั้นได้อย่างไร ถึงตอนนั้น ผมก็คิดแหละครับ ว่าถ้าหากผมยืนอยู่ตรงนี้ ผมก็คงจะต้องยืนอยู่คนเดียว ผมก็เลยตัดสินใจว่า อย่างน้อยๆที่สุด ผมก็ยังมีไอ้หนึ่ง ที่เป็นเพื่อนของผมอีกคน ผมก็รีบก้าวขาขึ้นคันนา แล้วก็ตามหลังไอ้หนึ่งไป โดยที่ผมก็พยายามเรียกมัน แล้วก็ถามว่ามันจะไปที่ไหน แต่มันก็กลับไม่ตอบ แล้วก็ไม่หันมา แล้วก็เดินเงียบอยู่แบบนั้น ผมก็คิดครับ ว่ามันเป็นอะไรของมัน แค่มาหาหนูนาเล่นๆด้วยกัน แต่ทำไมถึงต้องจริงจัง จนทำให้ตัวของผมเอง ก็ต้องรีบเดินตามมันไป ผมก็เดินตามมันเข้าไปเรื่อยๆครับ น่าจะประมาณสัก 200-300 เมตร ที่ผมก็รู้สึกว่ามันน่ากลัว แล้วผมก็ได้พบว่า ภาพที่ผมเห็น มันก็ทำให้ผมโล่งใจ เมื่อผมเห็นเพื่อนๆที่เหลือทุกคน ก็ยืนรวมกันอยู่ในป่าต้นตาล แล้วผมก็เห็นไอ้หนึ่ง เดินเข้าไปรวมกลุ่มกับเพื่อนทุกคน แล้วก็พูดคุยกัน ซึ่งถึงแม้มันจะทำให้ผมรู้สึกงง ว่าทำไมพวกมันทุกคน ถึงยืนรวมกันอยู่ด้านใน แต่ผมก็พยายามไม่สนใจ แล้วก็เดินไปรวมกับพวกมัน ถึงตอนนั้น ผมก็เดินตามพวกมันไปเรื่อยๆครับ โดยที่เดินแบบไม่รู้จุดหมาย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ใด จนเวลาก็ผ่านไปสักพักหนึ่ง น่าจะประมาณ 10-15 นาที จนผมก็รู้สึกแปลก ที่พวกมันก็เดินวนไปมาอยู่แบบนั้น โดยที่ไม่หาดูหน้า แล้วก็ไม่พูดคุยกันสักคำ และในตอนนั้น ผมก็เริ่มเอะใจครับ ผมรู้สึกแวบขึ้นมาในใจ แล้วก็คิดในสิ่งที่ผมไม่เคยเชื่อ ผมคิดว่าเพื่อนอาจจะถูกผีหลอก ผมก็เลยตัดสินใจ เอื้อมมือไปกระชากแขนของไอ้หนึ่ง แล้วก็ดึงให้มันหยุดเดิน เฮ้ย ไอ้หนึ่ง เฮ้ย พวกมึงจะเดินไปไหนกัน และเพียงเท่านั้นแหละครับ คุณผู้ฟังครับ ภาพที่ผมเห็น หลังจากที่ไอ้หนึ่งหันกลับมา ทั้งเสื้อผ้าที่มันใส่ แล้วก็ของที่มันถือ มันก็เป็นของไอ้หนึ่ง แต่ทว่า ทั้งรูปร่างหน้าตา และความสูงของมัน ก็กลับไม่ใช่ไอ้หนึ่ง ก่อนที่เพื่อนที่เหลืออีก4คน จะค่อยๆทยอยหันกลับมา และสิ่งที่ผมเห็นครับ ทั้งไอ้หนึ่ง และเพื่อนๆอีก4คนนั้น มันก็ไม่มีใครสักคน ที่เป็นเพื่อนของผมเลย ผมก็ช็อกมากเลยครับ ผมหัวใจแทบวาย ผมร้องไม่ออก จนแทบเสียสติ ผมไม่รู้ว่า ผมเดินตามใครเข้ามา ก่อนที่พวกเขาทั้ง5คน จะจ้องมองมาที่ผม ด้วยสภาพที่เละเหมือนศพ จนทำให้ผมนั้นเข่าอ่อน แล้วก็ล้มก้นจ้ำเบ้า นั่งกองลงกับพื้น ถึงตอนนั้น แม้ว่าผมจะเริ่มขาดสติ แต่ผมก็ยังมองอยู่ แล้วผมก็เห็นพวกเขาเหล่านั้น ที่มีสภาพเละเหมือนศพ เนื้อตัวมีแต่เลือด เสื้อผ้ากลายเป็นเสื้อผ้าเก่าๆ ก็ค่อยๆละสายตาไปจากผม แล้วก็เดินหน้าต่อไป แต่คุณผู้ฟังครับ น่าจะเป็นเพียงระยะแค่ประมาณ10 เมตร ที่แม้จะอยู่ในความมืด แต่ก็ยังอยู่ในสายตาของผม ผมก็เห็นผู้ชายอีกคนหนึ่ง ที่อายุประมาณ50ใส่เสื้อสีมน กางเกงขาก๊วยสีดำ มือและเท้าถูกมัดด้วยเชือก ก็ค่อยๆเดินออกมา แล้วผมก็เห็นผู้ชายทั้ง5คนนั้น ก็ทำท่าเหมือนปรึกษากัน แล้วก็พูดคุยกัน ด้วยภาษาท้องถิ่น ของเมืองเพชรบุรี แล้วผมก็เห็นพวกเขาทั้งหมด พยักหน้าให้กับคนคนหนึ่ง แล้วคนคนนั้น ก็ควักมีดปาดตาล ฟันเข้าที่คอของชายอายุ50จนทำให้ผู้ชายคนนั้น ก็เสียชีวิต แล้วก็ล้มลงทันที ผมไม่รู้เลยครับ ว่าผมเห็นอะไร ซึ่งถึงแม้จะไม่ถึงกับคอขาด แต่มันก็ทำให้ผมกลัวอย่างถึงที่สุด ก่อนที่ผมจะเห็นชายทั้ง5คนนั้น ที่เคยเดินนำหน้าของผมมา ก็หายไปต่อหน้าต่อตา ในตอนนั้น ผมก็ไม่เห็นอะไรแล้วครับ ไฟฉายของผมนั้นหล่นหายไป กลุ่มคนที่ผมคิดว่าเป็นเพื่อน ที่เคยเดินนำหน้าของผมเข้ามา มันก็ไม่มีจริง อีกทั้งศพที่อยู่ตรงหน้า ทั้งกลิ่นคาวเลือด มันก็ค่อยๆหายไป ซึ่งมันก็สร้างความขนลุก และความสติแตก ให้กับผมอย่างเป็นที่สุด ผมก็นั่งนิ่งอยู่สักพักหนึ่ง แล้วผมก็รู้สึกตัวได้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็จะต้องมีสติ แล้วก็พาตัวเองออกไปจากที่นี่ ผมก็เลยพยายามลุกขึ้น แล้วก็หันหลัง เพื่อจะกลับออกมาที่ทางเดิม และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมเห็น ผมก็เห็นแสงไฟอยู่ 4-5 ดวง ที่เล็กจนแทบมองไม่เห็น ได้ส่องแวบไปมา ในระยะประมาณ1 กิโลเมตร ที่ผมก็คิดว่า มันก็น่าจะเป็นไฟฉาย ที่ติดอยู่ที่หัวเพื่อนของผม ผมก็ตัดสินใจเลยครับ แล้วก็กลั้นใจ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็จะวิ่งตรงไปข้างหน้า เพื่อออกไปหาเพื่อน ให้เร็วที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ผมก็วิ่งออกมาเลยครับ ผมทั้งล้มลุกคลุกคลาน กิ่งไม้ใบหญ้า มันก็บาดตัวของผมทั่วไปหมด และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมเห็น ในขณะที่ผมวิ่งออกมา ผมก็เห็นเงาของผู้คนมากมาย กำลังยืนมองอยู่ตามต้นตาล โดยที่พวกเขาเหล่านั้น บางคนก็กวักมือ บางคนก็ห้อยหัว บางคนก็ไม่สนใจ และจนกระทั่งในที่สุด ผมก็หลุดออกมาจากป่าต้นตาล จนทำให้เพื่อนของผมทุกคน มันก็ตกใจ แล้วก็แทบไม่เชื่อสายตา ว่าผมจะวิ่งออกมาจากป่าตรงนั้น ใช่แล้วครับ มันไม่มีใครรู้เลยครับ แล้วก็ไม่มีใครสังเกต ว่าผมเดินเข้าไปในป่าด้านใน ซึ่งเพื่อนบางคนก็บอกว่า มันก็เห็นพวกเราทั้ง6คน ก็เดินหาหนูนาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เห็นตัวของผมเอง ที่ไม่ค่อยพูดจา แล้วก็เดินอยู่แบบนั้น และในคืนนั้น พวกมันก็กลับมาส่งผมที่บ้านในทันที โดยที่ผมก็จับไข้ตลอดทั้งคืน จนกระทั่งถึงในรุ่งเช้า ย่าก็พาผมไปที่วัด โดยที่เพื่อนๆทุกคน รวมทั้งผมเอง ก็โดนพวกผู้ใหญ่ที่มาดุ โดยที่พระท่านกับชาวบ้าน ก็เล่าให้พวกเราฟังว่า เมื่อในสมัยก่อน เจ้าของสวนตาลตรงนั้น ก็เคยถูกโจรปล้น แล้วก็ฆ่าปาดคอ ส่วนโจรทั้งหมดทุกคน ก็โดนลูกชายของเจ้าของสวนตาล ยิงเสียชีวิตแทบทั้งหมด และหลังจากนั้น มันก็มีข่าวลืออีกมากมาย ถึงความน่ากลัว แล้วก็ความโหดร้าย ของทั้งพวกสมมือปืน แล้วก็พวกเผานั่งยางในสมัยก่อน ที่ชอบใช้พื้นที่ตรงนั้น และในท้ายที่สุด ผมก็ใช้เวลาอยู่นานมากเลยครับ กว่าจะหายจากโรคหวาดระแวง จากสิ่งที่ผมได้พบเจอ ซึ่งสิ่งที่ผมเห็น ผมก็คิดว่า เขาก็น่าจะเป็นพวกดวงวิญญาณต่างๆที่ได้ประสบเคราะห์กรรม แล้วก็ยังวนเวียนอยู่แถวๆนั้น ส่วนตัวของผมเอง ผมก็ยังคิดอยู่นะครับ ว่าถ้าหากเกิดผมสลบ หรือว่าเดินลึกมากไปกว่านี้ หรือถ้าหากว่าผมหันกลับมา แล้วไม่เจอแสงไฟ ชีวิตของผมก็อาจจะต้องตาย แล้วก็อยู่ข้างในนั้นเช่นเดียวกัน